สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเปลี่ยน สายฉีดชำระนะคะ พอดีว่ามันชำรุดมันรั่วนะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนเองก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องซื้ออุปกรณ์มานะคะ อันนี้ใช้รุ่นนี้ค่ะ ที่จะใช้เปลี่ยนก็มีประแจกับมี เทปพันเกลียวนะคะ ทุกคน ต้องมีค่ะสองอย่างนี้ค่ะ มาเริ่มเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องปิด สวิตช์น้ำไดน้ำนะคะ ถ้าใคร ใช้น้ำประปาก็ปิดวาล์วน้ำใหญ่นะคะ ดึงสวิตช์ลงค่ะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มเลยค่ะ อันนี้ก็คือก๊อกของเราที่มันมีปัญหานะคะ น้ำมันรั่วตรงที่กดฉีดนะคะ เราก็จะมัดพับไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ไม่งั้นน้ำมันจะรั่วตลอดไดเราก็จะเสียนะคะ เพราะว่าเราใช้ไดหรือว่าถ้าใครใช้น้ำประปาก็ ต้อง เสียค่าน้ำเยอะนะคะ เพราะว่ามันรั่วอยู่ตลอดเนาะ อันนี้เราก็ปิดวาล์วไดน้ำแล้วก็เปิดน้ำทิ้งให้มันหมดก่อนนะคะทุกคน ถึงจะเริ่มทำค่ะ เราจะเปิดน้ำค้างท่อให้มันหมดก่อนนะคะ มันจะได้ทำได้สะดวก เราเอาประแจมาค่ะ ประแจมาแล้วก็เราจะมาหมุนนะคะ หมุนเอาตัวที่ชำรุดออก เราจะต้องหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะคะทุกคน ค่อยๆหมุนค่ะ ไม่งั้นก็เดี๋ยว ท่อ เราชำรุดเนาะ ท่อประปา ท่อที่เราต่อค่ะชำรุดค่อยๆหมุน อันนี้ก็หมุนออกค่ะ น้ำมันก็ น้ำค้างมันก็เหลือนิดนึงนะคะ ปล่อยให้น้ำมันหยดหมดก่อน แล้วเราก็มาต่อ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือหัวฉีดที่เราซื้อมาใหม่ค่ะ แล้วก็เทปพันเกลียวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดการต่อเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องพัน ข้อต่อ ก่อนนะคะ ไม่งั้นน้ำเราจะหยด เราจะพันตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงจุดข้อต่อก่อน แล้วก็ใช้เทปพันเกลียวของเรานี่นะคะ ก็ ไม่ต้องหนาเยอะค่ะ เราอาจจะได้แบบใส่หลายรอบก็ได้เนาะ พอดีถ้ามันไม่พอดี เราก็ต้องทำจนมันได้ละค่ะ พันรอบสองรอบก่อนนะคะ แล้วก็เอาตรงนี้มาหมุนเข้าหมุนค่อยๆหมุนเข้าก่อนค่ะ อย่าให้มันปีนเกลียวนะคะ เดี๋ยว มันจะชำรุดก่อนนะคะ ทุกคนใช้มือหมุนก่อน ให้มันตรงล็อกก่อน แล้วทีนี้ก็ เราก็จะใช้ประแจค่ะ ใช้ประแจหมุน ให้มันแน่น ทีนี้ก็หมุน ค่อยๆหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะทุกคน ที่ประแจเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ สนิมขึ้นแล้ว เดี๋ยวต้องทำความสะอาด อีกทีหนึ่ง นะคะ เราก็จะ หมุนให้แน่นค่ะ ค่อยๆหมุนค่ะ เดี๋ยวมันแตกเนาะ ค่อยๆหมุนจับให้มันแน่นก็ทดสอบดูว่า มันยึดแน่นไหม ตรงสายนะคะ ตรงสายข้อต่อของเรานะคะ หมุนเลย เคยมีนะคะ แบบหมุนแน่นจนมันหักอ่ะ อันนี้เราก็ต้องระวังละค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ จะไปเปิด เบรกเกอร์น้ำนะคะ เบรกสวิตช์ค่ะ ดูว่าน้ำมันเป็นยังไงมันอยู่ไหม ยังรั่วอยู่ค่ะทุกคน เราลืมพันตรงนี้นะคะ ตรงหัวฉีดนี่ คิดว่าแบบมันต่อมาสำเร็จ คิดว่ามันไม่มีปัญหา ที่จริงมันต้องพันละค่ะทุกคน นะคะ เราก็มาพันต่อค่ะ ตรงข้อต่อต่างๆ เราต้องพัน ให้แน่น ไม่งั้นก็มีปัญหาหยดค่ะ นี่ค่ะ เราก็ หมุนล็อกเลยค่ะ ตรงสายไอ้ตรงก้นมันเราก็ต้องดึงให้แน่นนะคะ จับให้มันลงล็อกแล้วก็ หมุนล็อกข้างบนให้แน่นนะ เดี๋ยวไปลองเปิดอีกทีนึงค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเปิดน้ำอีกรอบนึงค่ะ
จะบอกว่า
หมุน
บางรุ่นนะตรงนี้
ทีนี้ล่วงตรงข้อต่อด้านล่างค่ะทุกคน
ก้านตรงนี้ก็ต้องพันแล้วก็ตรงนี้ต้องพันอีกค่ะ
ตรงนี้เราก็ต้องพันเหมือนกันนะคะ ด้านล่างนี่
ไม่งั้นรั่วค่ะทุกคนตรงนี้นะต้องดึงให้แน่นนะให้มันหมุนไม่ได้นะถ้ามันหมุนมันจะรั่วค่ะทุกคน
ถ้าล็อก ไม่แน่นเนาะสายมันเราลองจับดูตรงก้น ตรงนี้นะคะ ถ้ามันหมุนได้น้ำมันก็จะรั่วค่ะ
จะให้ดูนะคะ ถ้าตัวนี้มันหมุนได้จะรั่ว
เดี๋ยวต้องมาพันอีกตัวนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ นึกว่าไม่มีปัญหา มีปัญหาเราต้องใช้เทปพันเกลียวพันอีกค่ะ ตรงสายต่อหัวฉีดด้านล่างนี่นะคะ เดี๋ยวจะพัน ให้แน่นๆนะคะทุกคน ให้มันล็อกอยู่ค่ะ พันให้มันล็อกอยู่ เดี๋ยวพันอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ ตรงสายด้านข้างล่างเราต้องดึงนะคะดึงให้แน่น ดึงล็อกให้แน่น ตรงด้านล่างนี้ด้วยค่ะ ต้องดึงตรงนี้ให้แน่นนะคะ ดึงให้มันลงล็อกนะคะ แล้วก็หมุนให้แน่นเลยค่ะ แต่ว่าอย่าให้มันปีนเกลียวนะคะ นี่ค่ะ น่าจะได้แล้วค่ะทุกคน ลองหมุนดูไม่ขยับแล้วก็โอเคค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยว เปิดทดสอบนะคะ น่าจะได้แล้วค่ะ เพราะคิดว่าแน่นแล้วนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูว่าจุดข้อต่อไม่รั่วไม่มีน้ำซึมก็ใช้ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็พามาเปลี่ยนหัวสายฉีดน้ำนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ